พิธีกรหนุ่มนิรันดร์เพชรศิลาพร้อมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยยกชีวิตกราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาพี่น้องที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้ค่ำคืนวันนี้กราบขอบคุณทางเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมผู้จัดใหญ่ใจดีพร้อมด้วยนะครับผมเจ้าของสถานที่ตลาดดีๆโรจนะครับผมให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้มามอบความสุขความบันเทิงพี่น้องค่ำคืนวันนี้กราบขอบคุณทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายนะครับผมที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องแฟนเพลงและที่ลืมไม่ได้ครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องจากทุกๆสถานที่ครับผมเสียสละเวลามีค่าเดินทางมาเป็นกำลังใจให้ค่ำคืนวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหากมีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมควรไม่เหมาะสมสิบนิ้วลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้หน้าที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ ศิลปินจากเมืองตากศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้านำคาราวานก็สามร้อยชีวิตครับผมมาหมอบความสุขความเรื่องพี่น้องชาวอยุธยาพี่น้องอุทัยอยุธยาค่ำคืนวันนี้เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาฝนตกห้ำได้เลิกเที่ยงคืนกลัวเมื่อนี้มาหาพี่น้องทางอยุธยามอบความสุขนำผลงานการแสดงในฤดูกาลปีที่เก้านะครับมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องชาวภาคกลางเฮานะครับผมคำคืนมณีฝากลูกหลานหมอลำใจกันลอยนะครับมอบความสุขความบันเทิงเครื่องดื่มเย็นๆสองฝากฟังนะครับรอบบริการพี่น้องแฟนเพลงอยู่พี่น้องทั้งนอกพวกท่านได้เข้ามารีบซื้อบัตรเข้าสู่สถานลานเพลินนะครับหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้โชว์เต็มรูปแบบแล้วเด้อมอบความสุขความเทิงพี่น้องแฟนเพลงคำคืนมานี่ขอเสียงแฟนคลับบ้าน เอ บี กทมเนี่ย ไปทุกที่วันที่สิบเจอกันอีกรอบหนึ่งตลาดจินซ่าลังสิตนะครับพี่น้องทางกทมพี่น้องเขตปริมณฑลเฮาขอเสียงแฟนคลับหมอลำใจกันลอยแน่ อยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเตยมวนน้ำกันมือนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความเริงหมอลำใจกันลอยปีที่เก้าเชิญครับ จากวันนั้นสู่วันนี้ที่ประจักษ์ แฟนแฟนรักแม่ตาไม่ห่างหนี เวียนมาพบขันรอบในก้าวปี เสียงดนตรีดังก้องกวงนิรันดร์ ผู้ทันนินทินอีสานแดนบ้านป่า สู้สันป่าเสือสันไว้ใจอีสาน ใจเกินร้อยชื่อนี้เสียบชาได้ สุขสำราญบริบาลการหมอ ศิลปินจากเมืองตากศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเสียงลำขับกล่อมแผ่นดินประสานเสียงพิณจากดินแดนอีสานแสงสีเสียงสุดอลังการสร้างสรรค์ผลงานสืบสานวัฒนธรรม เดินตามรอยฮีตของหมอลำเสียงพิณแคนกระหน่ำส่งพลังใจ เส้นทางสายนี้ เส้นทางของหัวใจ ก้าวปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย โอ้ ละนอ โอ้ละนอ โอ้ ละนอ ขอบคุณทุกคนที่บันดลส่องแสงสว่าง เริ่มตั้งแต่ต้นทางจุดประกายให้มีความฝัน
ทั่วแผ่นแดนไทยเที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝันไม่มีเสื่อมคลาย
ขอบคุณศรัทธา ที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานไป สุดวิไล ด้านการแสดง
เสียงแคนบ่สิ้นโอ้เสียงพิณที่เราหวงแหน
เสียงลำย้ำใจแฟนแฟนสุขทั่วแดนแทนคำขอบคุณ เอาผลงานที่สู่สายตาเก้าปีผ่านมา คือภูมิคุ้มกัน สร้างด้วยจิตวิญญาณจารึกเป็นตำนานบนแผ่นดินอีสาน ล้อมหัวใจให้แข็งต้นทางเพื่อสืบสานตำนานศิลปวัฒนธรรม
เส้นทางสายนี้คือเส้นทางของหัวใจ เก้าปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย
เก้าปีและต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อยเก้าปีและต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย โอ้
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วนะ
บริษัทเทคโนโลยีดีไลท์จำกัด